สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เช้านี้ลุสลากับพามาที่วัดป่าศรีสำราญบ้านจำปาดงหมู่ 5นะคะ วันนี้มีงานอะไรกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าทีมนางรำแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านพากันรวมตัวรวมกลุ่มกันทำอะไรนะคะ ควันไฟขโมงคงเขียวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สูสวัสดีย่ามาสวัสดีน้องอ้นแม่ออนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
ความสะอาดค่ะ
โอ้โห ที่ไหนคะเนี่ย
รอบบริเวณแม่ธรณีค่ะ
ค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ
ที่นี่คือศาลาพระแม่ธรณีหลังใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ครูยิ้มค่ะ
คุณครูหาเกิบ
สวัสดีค่ะแม่แม่ วันนี้มาทำความสะอาดที่ศาลาพระแม่ธรณีนะคะ หลังใหม่สวยงามมากค่ะ แม่แม่มาร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดนะคะ แม่นวลสวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้ขยันขันแข็งกันเลยค่ะ
รถคุณครูรถคุณครูไปได้ไหมคะเอารถคันแดงนี่รถคันแดงนี่
กำลังทำความสะอาดบริเวณรอบๆศาลานะคะ ข้างในก็มีช่างสีด้วยนะคะ
แม่เจ้ยคะรู้สึกยังไงคะมีพระแม่ธรณีองค์ใหม่
ดีใจไหมคะ
ได้กราบได้ไหว้นะองค์ใหม่
อันศาลาที่นี้
มากเลยว่าศาลานี่ก็สวย
งามอยู่อ่ะจ้ะแม่งามนะ
งามสวยงามมากเลยแม่ธรณีก็สวยด้วย หน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มสวยด้วย
ค่ะ อันนี้ความรู้สึกของ
อยู่ห้านไหน
อ๋อไปกราบแล้วข้างใน
ความรู้สึกของแม่ชาวบ้านนะคะ แม่เจ้ยก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มดีใจนะคะกับ FC ผู้ใจดีนะคะที่มาสร้างศาลาพระแม่ธรณีให้ชาวบ้านจำปาดงนะคะ ช่างสี
เจ้าไปท้า
โอ้โห แม่ดีสองดีเลยนะคะ ร่วมกันทาสีค่ะวันนี้
ทาสี
ดวงดีใครก็สามดีสามดี
สามดีมารวมกันแล้วเป็นอะไร ดีดี
ดีดีดี เป็นช่างสีค่ะวันนี้ สีทนได้ไหมคะ
เลขนะ
เจ๊มันได้เปรียบหมู่เนาะเฮิงเครื่องวัด
เอาให้เขาเจ้ากิ้งเอาบัดนี้เอาเก็บแต่เจมัน
เฮิงเครื่องวัด เมื่อเรา
กิ้งเลยกิ้งเลยกิ้งมั่วๆเลยเนี่ยของแท้ได้นี่
กิ้งไปเลยค่ะ ช่างสี
ช่างนะกรรมกรสีนะ
<laughs>
แล้วคืนที่สองที่ฝันคืนที่สามมาฝันอีกว่าน่ะเจ็ดห้าเจ็ด
กรสี
งวดนี้บ้านบอกว่าลูกเหรอไป50,000กว่า ไป50,000
ฮะสองลังสปอนเซอร์นะ
อย่าเราเอากินเท่าไหร่น้อยไม่กินหลาย
จบ
ไปสมาธิแล้ว ทำเมียไป
ปีเมื่อแล้ว
เช็ดถูทำความสะอาดพื้นนะคะ
ปีเมื่อโอเครับทราบนะ น้องๆ
รู้นะโลกกันทุกนะฝันดี
ปีเมื่อตลอดปีเมื่อปัจจัยฮะ ลิฟ ผมลิฟผมลิฟ
อ๋อ
เอาสุขไปลงดิน
มีหลักฐานนะคะ
เอาอย่าเปล่า
เปล่าจะเปล่า
อยู่
ในสปอนเซอร์สปอน
มีแม่ตอนนี้ผู้ลงซื้อไว้ เดี๋ยวทำความสะอาดอันนี้แล้วจากเสียเอาลงดิน
อ๋อทำความสะอาดแล้วก็จะมีลงดินเนาะจ้ะ ลงดินเพิ่ม
ป่าได้เป็นล้านอันนี้เอาไปอยู่นองป่า
เอาไม้เอาคนเลยอ้อสะก่อนปั๊บแล้วก็ลังเก้าก็ม้างหรือแล้วก็ปั๊บข้างหลังเอาไม้ออก ลงดินผม เรียบร้อยงาม
เออมัน
ที่ข้าเขามาปูดอกไม้บัดนี้ปัจเจย
เพิ่งงาม
ตอนเช้ากันย่างลงมาก็พดดอกไม้แล้วบัดนี้เป็นสวนดอกไม้ทั้งหมดเลย
โอ้งามเอาดอกไม้มาปลูก
ปูเป็นสวนดอกไม้ทางหน้าทางหลัง
สวัสดีค่ะปู่ทวดเทิด ลืมสวัสดี <laughs> ลืมสวัสดีปู่ทวดเทิด สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
บุญกฐินปู่ทวดเทิดไม่ หมดสักทีนะคะ บุญกฐินทุกวันค่ะ
นี่เอาไปที่เขาเลิกไปเขา
เอาต่อ
คันว่าพื้นนั้นเขาจะได้หากยาได้เอาเข้าเคยมา
อันนี้เราต้องลงดินเพิ่มมันบัจจาญ่า
แม่นแล้วก็จะเคลียร์ข้างหลังนะ
อ๋อ
จะเคลียร์
ครับปัจเจย
จะเคลียร์ อันนี้ก็จะปรับภูมิทัศน์ดีๆเอาดินมาลงให้มันดูสวยงามดูเท่ากัน
ค่ะ
ออก
ศาลาหลังเก่าก็จะทำการรื้อเนาะจ้ะ
เป็นแม่หรือจะเป็นพ่อ
แล้วก็จะลงดินเพิ่มนะคะ ปรับพื้นที่ให้เท่ากันแล้วก็จะได้จัด
เอาไม้ออกค่ะ เอาไม้ไปวางเอาไว้ที่อื่น แล้วเสร็จแล้วก็จะเอาดินมาลง
ค่ะ
ก็น่าจะประมาณ15รถนี่ก็น่าจะได้แล้วค่ะ
15 รถเนาะ
รถละ350
ค่ะ รถละ350ทั้งหมดประมาณ15 รถเนาะจ้ะจะพอ
ดูแลรักษา
นี่ก็จะทำการปรับเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ
ใช่ต้อง เอาไม้ออกก่อน ค่อยลง ดิน
รอบๆ พื้นที่บริเวณรอบๆ ศาลา ก็จะทำการปรับรื้อ บริเวณรอบๆ ก่อนนะคะ แล้วก็จะลงดินเพิ่มนะคะ ศาลาหลังใหม่พระแม่ธรณีสวยงามมากค่ะ ขอบคุณพี่เตอร์นะคะ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากอเมริกาที่เป็นเจ้าภาพทำบุญครั้งนี้นะคะ สร้างศาลาพระแม่ธรณีให้วัดป่าศรีสำราญนะคะ หลังใหญ่สวยงามมากค่ะ
จะถ่ายรูป ถ่ายรูปหมู่
ไปอัน
จะถ่ายรูปใช่ไหมคะ เชิญค่ะ
แล้วก็ลงไปดูวัดเราว่าได้ทำกับข้าวหรือเปล่า มีใครโทรมาถาม อันเขาเข้าไปเอาเงินปันผลซื่อๆ นี่แม่นบ่ ฮะ ไปเอาเงินปันผล
โอ้ สวยงามมากค่ะ
อยากให้ผัวออกได้ อันนี้ได้ผัวจะเข้าดอก เพราะว่ามันเละเทะหมดแล้ว มา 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 เข้ามา
มันหลาย คือเอาไม่สองสามนะ
เชิญค่ะ เชิญแม่แม่ถ่ายรูปนะคะ
เอา สองสาม
มา เออ เพนมาทุกคนมา เออ มาทุกคนนะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญแม่แม่ถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
ไปถ่ายรูป มี ไปหาน้ำเดียว
เออ ข้างหน้าก็นั่ง ข้างหน้าก็นั่ง
ช่างสีก็เชิญค่ะ
สองสาม แล้วก็จะยืนกันอยู่ข้างหลังนี้ เออ เอามาอีก
นั่งนะ ช่างสีเดซ่า ช่างสีคือมีมา
เอาไปที่บ้านก็ได้ นี่ นี่ มา มา ครบ มา มา เอาคนเราไปอีก เออ
พร้อมหรือยังคะ อ่ะ
มา มา
โอเค อ่ะ เตรียม หนึ่ง สอง สาม แชะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย แสบตา
ส่งเพื่อนผู้ใหญ่เด้อ
ค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค สวยงาม
เดี๋ยว มาหลังเมื่อกัน นะ จิบกาแฟนะครับ ครับผม นี่คือ
ศาลาพระแม่ธรณีหลังเดิมนะคะ ที่ทรุดโทรมลงไปนะคะ
ไม่มีน้ำตาล ไม่มี เป็นน้ำตาล
อันนี้หลังเก่าหลังเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวชาวบ้านก็จะทำการรื้อ แล้วก็ปรับพื้นที่ใหม่นะคะ ก็จะมีการลงดินเพิ่มนะคะ ฝั่งข้างหลังย่ามาบอกว่าประมาณ 15 รถนะคะ รถละ 300 นะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆ ข้างๆ นี้น่าจะต้องลงเพิ่มประมาณ 15 รถเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปริมาณพื้นที่ก็น่าจะเท่าๆ กันนะคะ นี่คือศาลาพระแม่ธรณีหลังใหม่นะคะ หลังใหญ่หลังสวยงามมากเลยค่ะ กำลังทาสีค่ะ เก็บรายละเอียดนะคะ อันนี้ทารอบแรกแม่นบ่จัดสี ทาสีรองพื้นเนาะ
ใช่
นี่คือสีรองพื้นนะคะ รอบแรก
มาจากชลบุรี
อ๋อ สีรองพื้นมาจากชลบุรีเหรอคะ
ลูกสาวคนสวย สาธุบริจาคมา
สาธุ สาธุผลบุญด้วยนะคะ ผู้ที่ร่วมบริจาคร่วมสร้าง ผู้ที่มีส่วนร่วมทุกท่านเลยค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่านาเลอ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ จ้า
หางหงส์
ฮะ เป็นเหรอนะ
หางนาค
หางนาค อ๋อ อันนี้คือหางนาคเนาะค่ะ อันนี้คือหางนาคนะคะ สวยงามมากค่ะ
ไม่ใส่ถ้วยกันให้นี่ทาสีโอเคค่ะ
เอาสีจริงไหม
เป็นศาลาพระแม่ธรณีหลังใหม่ที่ สวยงามมากค่ะ หลังใหญ่สวยงาม ตอนนี้ แม่แม่ และพ่อชาวบ้านก็พากัน พักผ่อนนะคะ ดื่มกาแฟกันนะคะ แซ่บไหมคะน้องอ้น
ต่อไปก็เดี๋ยวสปอนเซอร์มาบอกวันนี้นะ คุณแม่ใส่ถ้วยนี่แหละ
มีสปอนเซอร์ด้วยเหรอคะ
อันนั้นมันแก้วกาแฟอันนี้ถ้วยกาแฟ
แล้วเราหนีเราแล้วนั่นเดี๋ยวได้กิน
เอาละ
เดี๋ยวนี้ได้เลย
มีคลิปเร็วๆจะถาม สวัสดีค่ะแม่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 มีความรู้สึกยังไงคะได้ศาลาพระธรณีหลังใหม่ค่ะ
ดีใจค่ะภูมิใจดีใจ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไทบ้านเฮานับถือกราบไหว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ
คนที่มาสร้างมาสามาเฮ็ดให้อย่างจบอย่างงาม
ค่ะ
พอใจภูมิใจที่สุด
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะพีเตอร์ คุณณัฐกมลแล้วก็ ทุกๆท่านนะคะที่มีส่วนร่วม
ช่วยกันเฮ็ด สร้างหม่องเฮานับถือกราบไหว้
ค่ะ
ร่วมกันสร้างสาเบิดร่วมแรงร่วมใจชาวบ้าน FC
หลังจากนี้ไปซื้อไฟ
ซื้อไฟมาติดหรอ
ใช่แม่นเอาไฟมาติดโคมไฟ ก็เดี๋ยวก็ไปเอาไฟมาติดก่อนช่างก็
จะหาดอกไม้
ไฟ
เรียบร้อยแล้ว
ไฟเตรียมพร้อมแล้วบัจจญา
ไฟสี่เสา เป็นโคมไฟ
ค่ะโคมไฟได้ครบแล้วมันบ่เหลือแค่ติดตั้งมันบ่
ช่างก็ติดต่อไปแล้ว
ค่ะ
ก็ติดตั้ง ป้ายก็กำลังทำอยู่
จ้า
ป้ายก็กำลังทำอยู่ก็ให้ช่างทำแล้วก็ กระถางธูปกระถาง กระถางธูปกระถางอะไรก็สั่งมาแล้วยังมาไม่ถึง
ค่ะ
ไฟก็เดี๋ยวไปเอากับผู้ใหญ่เทิดก็ไปเซ็นไว้ก่อน
ค่ะ <laughs> ให้ผู้ใหญ่เทิดเซ็นก่อนใช่ไหมคะ
ไปเซ็นเอามา แล้วก็ช่างก็มาประเมินแล้วก็จะต่อจากศาลาเนี่ยต่อจากศาลาแล้วก็เข้าศาลาพระแม่ธรณี
เหลือแค่มาติดตั้งนะจ๊ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่ปุกมา วันพระก็จะให้มาเปิดให้ท่านสว่างไสวเนาะ
จ้ะ อันนี้มอบหน้าที่ใช่ไหมคะ
แม่วัดแม่วา
ค่ะ
ต้นไม้ก็คงถ้าปลูกต้นไม้ก็น่าจะถมดินเสร็จเรียบร้อยนู่นเลยค่ะถึงจะปลูกเนาะ
หรือว่า
ก็น่าแรงอยู่
รอบบริเวณศาลาพระแม่ธรณี
ใกล้ๆพี่เตอร์จะมานู่นแหละค่ะค่อยจะปลูกมันจะโรยก่อน
ค่ะ ถ้าลงดินนี่ประมาณกี่รถคะ
น่าจะประมาณ15ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
รอบเลยนะ
น่าจะนี่น่าจะประมาณ15เนาะประมาณ15เนาะประมาณ15 20
รอบข้าง
ค่ะอ๋อ15 15 20นู่นแหละค่ะ
ประมาณ20รถนะจ๊ะ ประมาณ20รถ
ประมาณ20ก็จะถมหมดเลย แล้วก็จะหาต้นไม้มาปลูกค่ะ
ค่ะ ก็
ดอกไม้ประดับมาปลูก
หลังจากที่เสร็จศาลาแล้วเราก็จะปรับเคลียร์พื้นที่นะคะ
ใช่ค่ะปรับ
แล้วก็
ค่ะ
อยากจะลงดินเพิ่มอีกนะคะประมาณ20รถนะคะ
ส่วน
รถละ300
ฉลองหรือว่าบูชาหรือว่าทำพิธีก็รอพี่เตอร์มาก่อนค่ะ
ค่ะ
ประมาณมิถุนาเดี๋ยวพี่เตอร์มา
รอเจ้าภาพใหญ่นะคะ
จะมาอีกค่ะ
รอเจ้าภาพใหญ่มา
ไม่ก็พี่เตอร์จะมาทันกันอยู่คุยกันแล้วกับพี่เตอร์ค่ะพี่เตอร์ก็จะบินมา
ก็จะบิน
พี่เตอร์บินมา
พี่มาก็จะบิน
ก็จะบินไป
ถ้าพี่เตอร์ไม่บินมาพี่มาก็จะบินไป
ก่อนค่ะพี่มาถึงจะบินได้ค่ะก็คุยกันแล้ว
บินมาพี่มาบินไป
รอน้องบีมปิดเทอม
ค่ะ
น้องบีมปิดเทอมก่อน
ที่จะไปที่ละ
ให้ว่าไปบอกนอดนะนั่นขนาดจะไม่ไปคิดถึงว่า
ฉะนั้นอย่าไปไหนเลย
พ่อใหญ่มีมาบ่ปีนี้ไป
ไปหับเอามืออื่นมืออื่น
สวยงามมากนะคะศาลาพระแม่ธรณีหลังใหม่ สวยงาม โอ้ยหนูอาบน้ำอยู่นะคะ
เออมันอันนั้นบอกมัน
นี่คือยังไม่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะกำลังเก็บรายละเอียดทาสีรองพื้นอยู่นะคะ เก็บรายละเอียดข้างในศาลาเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการจัดประดับตกแต่งนะคะ ด้วยโคมไฟดอกไม้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ อันนี้คือถาดผสมสีจำเป็นนะคะ เรามาประยุกต์ใช้นะคะ อันนี้คืออะไรคะครูสุ
นี่คือสีแล้วก็กระโถนแล้วก็แปรง
เรามาประยุกต์ใช้ใช่ไหมคะ อันนี้ทิ้งแล้วใช่ไหมคะ ที่เอามาใช้
ของเก่า
อ๋อ ของเก่านะคะ
กระโถนค่ะ กระโถน
แล้วก็เก็บมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ
ก็มันเนียนนะ
วันนี้มีช่างทาสีเยอะแยะเลยนะคะ ช่างทาสีเยอะแยะเลยนะคะ
อุ้ย เพื่อน ช่างทาสีจำเป็นนะคะ
นางรำทำได้ทุกอย่าง เป็นช่างทาสีก็เป็น ช่างก่อสร้างก็เป็น
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะ
จุ่มเข้าไปแจๆ มัน คุณเด้ คุณเด้นะวิ
นี่คือช่างสีจริงๆ นะ
ของแท้
เนี่ยช่างน้ำหอม
ก็หาแยกบอกหอยลุงหอม หอมอันนี้หอยยานนาคา หอยเลื่อยนะนะ มาเอ็ด
ห้อยบ่
หอยรองเท้า
เออ ห้อยนาคาแล้วนะ
ทาสีศาลาแม่ธรณีนะคะ
สู้ ถ่ายไปเอา ถ่ายเอาห้อยนาคานำแนวข้างหลัง
ก็ออกเลย ออกเลย ออกเลย มาทีหลังก็ออก
ทุกคนนะครับ สื่อสารทั่วโลกนะครับ ความดีนะครับ ก็ทำเอานะครับ
บ่ละบ่ตัวอยู่ ค่อยหากระเตียนลายมื้อเช้านี้
โอ้ แล้ววิธีทางเพิ่นอ่อน
สีเขียว
เนอร์อยู่บ่นะ เป็น
เยอะมากเลย
มีดอยู่ไรอะนะ
ดอกไม้
เราสี่ขั้น
สีแดงนะ แล้ว ไม่ได้ทาแล้ว ยอมมาเอ็ดเฮิร์นเดี๋ยวนี้
สายไฟหย่อนลงมาพอดีปีน เพิ่นก็เอาบันไดไปให้แม่แล้ว
อันนั้นมุมไปเลยเหรอ สอดเข้าไปนะ จะสังกะสีนะ พี่ เออ
ช่างสีจำเป็น อันนี้ผู้ช่วยช่างสีนะคะ
ผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วยช่างค่ะ เก็บมุมค่ะ เก็บมุม
เป็นได้หลายบทบาทนะคะ
เป็นนางรำ เป็นช่างสีก็เป็น
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะ
เป็นกรรมกร
เกษตรกร
เป็นทั้งเกษตรกร ทั้งกรรมกร ทั้งช่าง
ประมงก็เป็นบะ ประมงปลาก็เป็น
เป็นทุกอย่าง
คนประมงก็เป็น
อันนี้นะเฮือนนะ อันนี้นะ บ้านอำเภอวานอน
ก็เป็นค่ะ
กระเบื้องสวยมากเลยค่ะ
คนเช็ดก็
คนเช็ดก็สวยค่ะ
ไม่ใช่จะยอมนะเรื่องสวยหรือเปล่า
คนนี้ก็สวยค่ะ
เออ
ไม่ใช่จะยอมใครนะ ไม่จะยอมใคร
สวยแต่เรื่องนางนพมาศประจำหมู่บ้าน เออ
นพมาศตกรอบอ่ะ
โอ้ย สุดยอดแล้ว
เป็นนางนพมาศ
ได้เป็นตัวแทนหมู่บ้านก็สุดยอดแล้วนะ หนึ่งในหมู่บ้านเนาะ
ขึ้นหลายว่าสิขึ้นแล้วเลยตรงนั้นน่ะนะ
ก็เลยก็
ระวังเด้อคุณครู ผู้ซอยว่าอันผู้ช่วยช่างสีวัดออกมาหนีปะ
ก็เราก็นั่นเองเนาะ
ป้ายบ้านม่วงวานอน
เอามาเล็มมองนี้อีกก่อน เยี่ยมเลย
คุณพ่อคุณแม่พากันโสเล่อะไรกันคะ
โสเล่ โสเล่เรื่องหวย โสเล่เรื่องหวย
ข้างบนไม่ถึงนะคะ เอาเก้าอี้ขึ้นไปงอยไหมคะ คุณครูสุกลัวตกไหมคะ
หลานยายแดงนะ ชื่ออะไร
น้องข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่างเนาะ ข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างคนงาม ตันจูลู
ตันจูลูว่าซั่น ท้วงแต่หลาน
แนมแต่เด้อ คนน่ะเพิ่นเดินแบบ
มาน้องข้าวฟ่าง น้องข้าวฟ่างมานี่
แบบไว้ เดินแบบแล้ว
มายืนคู่กันหน่อยค่ะ
อ้าว เดินแบบ เอา
นี่
เอาเลย
เหมือนพ่อกับลูกเลยค่ะ
เลย
หุ่น โอ้โห
เออ เฟส
ก็สำหรับคลิปนี้ ลุสลาก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนะคะ หลังจากที่เก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีการจัดประดับตกแต่งให้สวยงามกว่านี้นะคะ เดี๋ยวลุสลาจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ